ด้วยครับมาด้วยกับคุณแม่นก คุณแม่ของบอสบิ๊กนะครับแล้วก็คุณพ่อด้วยเนาะวันนี้เดินทางมานะครับร่วมงานวันเกิด
ใช่ค่ะ แม่นกและพ่อรองนะคะ
นี่มาแล้วน้องสาวสุดที่รักนะครับ น้องโกกีนะครับ
โกกีค่ะ และแม่คิมโตเกียวมิวสิกค่ะ
อ่า คือเป็นภาพที่น่าประทับ
อย่าลมเด้อพอเด้อ บันไดขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองถูกต้องครับ
วางก่อนนะคะ โอ้โหนะคะเค้กก้อนพิเศษสวยงามจริงๆวันนี้คุมโทน
ใช่ครับพี่แคนดี้
มาแล้วค่ะน้องน้ำตาลนะคะอย่างที่ได้บอกทุกท่านวันนี้เป็นวันเกิดของน้องน้ำตาลเช่นเดียวกัน
น้องน้ำตาลนะครับ ใช่ครับพี่แคนดี้ครับ
โอ้โห 12ใช่ไหมเหมือนกันเป๊ะเลยนะคะ
ครับ เดี๋ยวเชิญทีมงานนะครับทีมงานโตเกียวมิวสิกเดี๋ยวมาร่วมข้างหน้าเวทีด้วยนะครับกับ ช่วงเวลาอันสุดพิเศษในครั้งนี้นะครับผม ครับเชิญมาหน้าเวทีตอนนี้เลยนะครับทีมงานโตเกียวมิวสิกทุกท่านนะครับ
ขอทีมงานโตเกียวมิวสิกหน้าเวทีเลยค่ะ
มาแล้วนะครับคุณครูชินจังนะครับ
ในช่วงเวลาสุดพิเศษนี้แน่นอนนะคะว่านอกจากครอบครัวของบอสบิ๊กแล้วทีมงานโตเกียวมิวสิกคืออีกหนึ่งครอบครัว
ครับ ใช
ที่เป็นกำลังแรงใจให้กับบอสของเราแล้วก็อยู่เคียงข้างต่อสู้กับบอสของเรามาตลอดตั้งแต่เปิดค่ายมาจนถึงทุกวันนี้แน่นอนว่าทุกคนคือส่วนสำคัญนะคะแล้ววันนี้เราจะทำให้ภาพความทรงจำในวันนี้สวยงามมากที่สุดนอกจากจะประทับใจบอสของเราแล้วยังต้องประทับใจกับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน
่
เดี๋ยวเราจะค่อยๆเคลื่อนย้ายเค้กนะคะไปด้านหน้า ต้องบอกว่าอันนี้เป็นเค้กจริงนะคะแล้วก็ก้อนใหญ่มากหนักมาก
ใช่ครับ เดี๋ยวจะเป็นให้ทุกท่านได้ร่วมร้องเพลงสุขสันต์วันเกิดพร้อมกันนะครับ
นี่ค่ะสวยงาม ขอ Happy Birthday บอสไปพร้อมๆกันค่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy
บอสอธิษฐานในใจแป๊บหนึ่งค่ะ
ครับ แล้วก็จะเป็นภาพบรรยากาศอันอบอุ่นนะครับเดี๋ยวเชิญบอส
เชิญบอสเป่าเค้กเลยค่ะ นี่นะคะโอ้สวยๆเลยค่ะ
และนอกจากบอสนะครับ
และนอกจากบอสนะคะ เค้กอีกก้อนหนึ่งนะคะ ก็จะให้น้องน้ำตาลหวานน้อยของเราอธิษฐานในใจแป๊บหนึ่งขอให้สมหวังนะคะ แล้วก็จะได้เป่าเค้กค่ะ
เพราะว่าเป็นวันเดียวกันด้วยนะครับถือว่าเป็นแบบพรหมลิขิตเลยเนาะพี่แคนดี้เนาะ
เย้ นี่ค่ะ ขอให้บอสและน้องน้ำตาลของเรามีความสุขมากๆนะคะ และแน่นอนนะคะว่าเนื่องในโอกาสวันสำคัญวันคล้ายวันเกิดของบอสเรานะคะ ก็จะขออนุญาตให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ได้อวยพรให้กับบอสก่อนเป็นลำดับแรกค่ะ เรียนเชิญแม่นกเลยค่ะ
อุ้ยแม่หน้าเข่งอยู่กำลังตึงจมูกกับตาคุณแม่ฮะ
สวัสดีค่ะ แม่นกนะคะ วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่ ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันครบรอบวันเกิด 24 ปีของลูกชายค่ะ ขอบคุณ FC ขอบคุณสปอนเซอร์ ขอบคุณ แม่ๆที่เอ็นดูบิ๊กนะคะ สิ่งที่ผ่านมา อาจจะมีดีใจเสียใจ แต่นั่นคือ มนุษย์โตขึ้นทุกวันนะคะ และขอให้ลูกมีแต่ความเจริญ ความรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จ วันนี้แม่ไม่มีอะไรให้ แม่มีแต่ความหวังดีและความรัก
ให้ได้เลยครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณแม่นกด้วยนะคะ สิ่งที่แม่ให้คือกำลังใจแล้วก็ให้ชีวิตนะคะ เรียนเชิญพ่อรอดค่ะ
ครับผมก็ สุขสันต์วันเกิด สุขสันต์วันเกิดแล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ ตั้งใจทำงานอยู่ทำงานใจเย็นๆแล้วก็ ขอให้มีความสุขตลอด แล้วก็ให้ FC รัก บิ๊กทุกคนนะครับ
ค่ะ ขอบคุณพ่อรอดด้วยค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญแม่เฟิร์นนะคะ เป็นผู้ที่มอบงานให้กับบอส ตั้งแต่แรกเลย ตั้งแต่ก่อนแบรนด์อื่นๆจะเข้ามานะคะ เรียกได้ว่าเป็นผู้ที่มีความสำคัญมากๆนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญแม่เฟิร์นด้านบนเลยค่ะ เอาไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไรเจ็บไหมคะนี่
ครับเชิญแม่เฟิร์นด้านบนด้วยนะครับ